ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลป่าตัน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ขอนำเสนอผลงานที่ประสบผลสำเร็จ Best Practice การส่งเสริมการฝึกอาชีพที่มีความเป็นเลิศ ผลิตภัณฑ์การแปรรูปเนื้อปลาจำนวน 20 ชั่วโมง โดยเริ่มกลุ่มประชาชนที่มีพื้นที่ใกล้กับแม่น้ำจาง และมีกลุ่มอาชีพหาปลา จับปลา เนื่องด้วยต้องการเพิ่มมูลค่าให้กับปลา รวมถึงการประชาคมความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ทำให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลป่าตัน จัดกิจกรรมโครงการการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืน ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ วิชาการแปรรูปเนื้อปลาจำนวน 20 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 ธันวาคม 2565 สถานที่จัด ณ บ้านป่าตันใต้ หมู่ที่ 6 ตำบลป่าตัน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง มีกระบวนการในการทำงานดังนี้ 1. มีการกำหนดแผนการดำเนินงานชัดเจน 2. มีการนำเสนอแผนการดำเนินงานไปสู่การปฏิบัติ 3. มีการสรุปผลการดำเนินงาน 4. มีการรายงานเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆ เช่น Facebook เป็นต้น จากการจัดกิจกรรมเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่า และเป็นการถนอมอาหารให้กับผู้ที่สนใจ โดยมีงบประมาณ วิทยากร วัสดุในการจัดกิจกรรม จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ทะ ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์จากการแปรรูปเนื้อปลาดังนี้ กุนเชียงปลา ปลาส้ม ลูกชิ้นปลา ปลาร้า และปลาแดดเดียว ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์การแปรรูปเนื้อปลานิลจากแม่น้ำจางของอำเภอแม่ทะ นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายในพื้นที่ตำบลป่าตัน และผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่นิยมได้แก่กุนเชียงปลา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลป่าตัน ขอขอบคุณค่ะ